ใจมันรักลุงวัย 52 เข้าร้านเน็ตไปเล่นเกม เผยนี่คืองานอดิเรกเคยเล่นติดกัน 9 ชั่วโมง ทุกคนมีความสนใจหรือมีงานอดิเรกเป็นของตนเอง ไม่ว่าอายุจะผ่านไปเท่าไหร่ แต่พวกเขาก็พร้อมจะทำงานอดิเรกนี้เสมอ คุณลุงชาวอินโดนีเซียคนนี้ก็เช่นกัน แม้อายุจะขึ้นเลข 5 แล้ว แต่ยังเข้าร้านอินเทอร์เน็ตเพื่อเล่นเกมอยู่เสมอ โดยเรื่องราวถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ขณะนั้นเขากำลังเยี่ยมชมร้านอินเทอร์เน็ตในเมืองบาดู ชวาตะวันออก ความสนใจของเขามุ่งไปที่ชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่กำลังเล่นเกมคอนโซลอยู่ คุณลุงถูกรายล้อมไปด้วยลูกค้าคนอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาว ความแตกต่างครั้งนี้ทำให้เขาอยากทำความรู้จักคุณลุงมากขึ้น โดยคุณลุงคนนี้อายุ 52 ปี มีหลาน 3 คน ซึ่งงานอดิเรกของคุณลุงคือการเล่น PlayStation เนื่องจากความรักที่มีต่อเกมคอนโซล จึงทำให้คุณลุงกลายเป็นลูกค้าประจำของร้านอินเทอร์เน็ต สิ่งที่